สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้าผู้ใจดีทุกๆท่านเลยนะครับ ผมที่ให้การสนับสนุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอนสีโบราณ ไม้ด่างต่างๆนะครับ หรือว่าเป็นบอนสีกอใหญ่ๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะคัดเลือกไม้ที่หายากๆนะครับ ผมแล้วก็บอนสีฟอร์มกอต่างๆนะครับ เพื่อเป็นการสลับกันนะครับ ท่านที่มารับชม เพราะว่าค่อนข้างที่จะมีหลากหลาย และก็ชอบแตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ไม้ที่หายากๆกันก่อนนะครับผม มาเริ่มกันที่กระถางนี้นะครับ ผมอันนี้คือบอนสีพรพระศิวะนะครับ ครั้งก่อนนะครับ มีคนสอบถามมาหลายท่านอยู่เหมือนกันนะครับ วันนี้นะครับผมพร้อมที่จะมาแบ่งแล้วนะครับ ผม บอนสีพรพระศิวะนี่เป็นบอนค่อนข้างที่จะหายากนะครับ ผมแล้วก็มีจำนวนค่อนข้างที่จะน้อยนะครับ ฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าใครยังไม่มีนะครับ ผมก็มาแบ่งอยู่สองกระถางนะครับสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นต้นที่ใบค่อนข้างที่จะเข้มและก็สีสวยนะครับ กระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับ ท่านใดที่ชอบไม้หน่อที่ราคาบ่แพงมากนัก เพราะว่าแต่ก่อนไม้ตัวนี้ค่อนข้างที่จะมีราคาแพงนะครับ มาชมไม้ที่ใบลายสวยๆนะครับ อันนี้คือบอนสีเพชรพระอุมานะครับ ผมสำหรับบอนสีเพชรพระอุมากระถางนี่นะครับ มีอยู่ต้นเดียวก็จริงนะครับ แต่ว่าเป็นต้นที่ลายค่อนข้างที่จะสวยนะครับ กัดสีมาแล้วนะครับ ผมท่านทางนี้สำหรับท่านใดที่อยากเอาไปสะสมนะครับสำหรับกระถางนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ เป็นไม้ที่ก้านกระดูกใบสีดำนะครับ ตัวนี้จะเป็นไม้ที่ค่อนข้างที่จะเลี้ยงง่ายนะครับ ผมเพราะว่าเป็นก้านที่แข็งแรงนะครับ มาชมไม้แปลกหายากตัวนี้กันนะครับ ผมอันนี้คือบอนสีมังกรทองนะครับต้นนี้เป็นไส้แม่พันธุ์เพราะว่ามีดอกแล้วนะครับ เป็นต้นที่แก่จัดแล้วนะครับสำหรับบอนสีมังกรทองกระถางนี่นะครับ มีความพิ้วและก็สวยมากๆเลยนะครับ ในการกัดสี อันนี้นะครับเป็นชื่อที่มงคลสำหรับท่านที่มีเชื้อสายจีน ชื่อมังกรนั้นก็เป็นชื่อมงคลที่คนจีนนับถือนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับมีอยู่สองต้นนะครับ เป็นไซส์แม่พันธุ์แล้วสำหรับกระถางนี่เป็นไม้ที่หายากนะครับ มีอยู่สองต้นจะขายอยู่ที่ห้าร้อยรวมส่งนะครับ แต่แต่ก่อนเป็นไม้ค่อนข้างที่จะราคาแพงมากๆเลยนะครับผมแต่ปัจจุบันนี้ก็ขายตามฟอร์มตามขนาดของเพิ่นแล้วกันนะครับ ค่อยๆชมไปนะครับ เนื่องจากมื้อนี้ก็ค่อนข้างที่จะมีไม้หลายกระถางอยู่นะครับ ที่อยากนำเสนอนะครับบอนที่หายากๆอย่างเช่นตระกูลไก่ อันนี้ค่อยๆดูไปแล้วกันนะครับ ผมว่ากระถางไหนที่โดนใจนะครับ มาชมกันต่อที่หายากตัวนี้กันนะครับ ผมสลับกระถางนี่คือบอนสีคทาสิงห์นะครับ ยอดใหม่ของเพิ่นงอกขึ้นมา ปรากฏว่าแดงดีมากๆเลยนะครับ ผมลายกระดูกเส้นใบเพิ่นจะชัดเจนนะครับสำหรับบอนตัวนี้เป็นบอนที่หายากเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้นะครับผมได้ความพิเศษตรงที่ได้เป็นฟอร์มกอนะครับ แล้วก็ได้ต้นแม่พันธุ์เลยนะครับต้นใหม่ของเพิ่นนะครับ งอกขึ้นมาสองใบเลยนะครับ ผมกอนี่นะครับผมได้จำนวนอยู่หลายต้นเพราะว่ามีหน่อด้วยนะครับ บอนสีคทาสิงห์กระถางนี่นะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์นี่ครับมีหน่ออ่ารอบๆข้างนะครับถ้านับรวมหน่อด้วยก็ประมาณ ห้าต้นนะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับเพราะว่ามีหน่อน้อยแซมขึ้นมาทางนี้อีกพร้อมนะครับผมกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับ อันนี้ก็ได้กอแบบนี้ไปเลยนะครับผมพร้อมแม่พันธุ์พร้อมที่จะไปแยกไปขยายหรือว่าท่านใดชอบผ่านะครับเอาไปผ่าจะได้จำนวนเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับบอนที่มีหัวเช่นนี้นะครับหรือว่าท่านใดที่อยากอนุรักษ์ไม้ที่หายากๆอะไปตั้งเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนะครับผม บอนคทาสิงห์ผ่านไปแล้วนะครับผมมาดูเสือกันบ้างนะครับผมอันนี้คือบอนสีพญาเสือดำนะครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบตระกูลดุดันเข้มๆนะครับผมพญาเสือดำนี่จะมีเอกลักษณ์ตรงที่มีกระดูกใบดำมากๆเลยนะครับผมบอนสีพญาเสือดำนั้นนะครับผมเนาะมีเอกลักษณ์พิเศษตรงที่กระดูกก้านใบของเพิ่นจะเป็นเส้นใหญ่และก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับผมต้นนี้นะครับผมเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ที่กัดสี เริ่มสวยมาแล้วนะครับผมเป็นใบใหญ่นะครับสำหรับใบของเพิ่นนั่นนะครับใบล้นฝ่ามือเลยนะครับกระถางนี่นะครับถึงอาจจะมีต้นเดียวก็จริงนะครับผมแต่ว่าเป็นไซส์แม่พันธุ์ผมจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับเนื่องจากบอนตัวนี้ก็เป็นบอนที่หายากเช่นเดียวกันนะครับอันนี้แล้วแต่คนชอบเด้อครับผมทุกท่านค่อยๆดูไปว่าชอบกระถางไหนค่อย รับไปเลี้ยงต่อแล้วกันนะครับ มารับชมกันต่อที่บอนสีไก่แดงนะครับผมสำหรับบอนสีไก่แดงนั่นจะเป็นแดงที่มีเอกลักษณ์เข้มมากๆเลยนะครับผมทุกท่านสีชัดเจนนะครับเวลาใบมันแก่ไปแล้วเพิ่นก็จะเป็น แดงเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับกระถางนี่นะครับมีความพิเศษตรงที่มีใบใหญ่มากๆเลยนะครับประมาณ สองสาม ฝ่ามือเลยนะครับผมทุกท่านนี่ยอดใหม่ของเพิ่นก็ล้นมือเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่อาจจะมีต้นเดียวก็จริงนะครับแต่ว่าได้ต้นใหญ่มากๆเลยนะครับอันนี้อยู่ในกระถางสิบล้นกระถางสิบเลยนะครับผมกระถางนี่นะครับผมเป็นต้นไส้แม่พันธุ์กระถางนี่ผมจะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับเนื่องจากทำจำนวนได้ช้ามากๆเลยนะครับสำหรับบอนตัวนี้นะครับยกให้ไปทั้งชุดแบบนี้เป็นบอนที่มีหัวและก็เป็นต้นใหญ่มากๆเลยนะครับ รับไปเลี้ยงโตได้เลยนะครับเนื่องจากมีกระถางเดียวเท่านี้นะครับผม มาชมไก่ใหญ่กันบ้างนะครับผมสลับบอนสีไก่ราชาวดีนะครับผมสลับกระถางนี่นะครับเป็นต้นที่ใหญ่ที่สุดในคลิปนะครับผมท่านใดที่ชอบไม้ไซส์อลังการนะครับใบใหญ่ใบอลังการประมาณล้นสองฝ่ามือเช่นเดียวกันนะครับสลับกระถางนี่นะครับผมได้ต้นใหญ่ๆไปสามต้นนะครับผมเพราะว่าเป็นไม้อายุแก่ประมาณสองปีแล้วนะครับผมถึงมีฟอร์มใหญ่ขนาดนี้นะครับสลับกระถางนี่นะครับผมมีอยู่สามต้นก็จริงนะครับแต่ว่าได้สามต้นใหญ่ๆเดี๋ยวพาไปเบิ่งลำต้นของเพิ่นนะครับ ลำต้นของเพิ่นนั่นมีความแข็งแรงมากๆเลยนะครับผมนี่ใหญ่กว่านิ้วชี้อีกนะครับผมเป็นไม้ที่มีหัวใหญ่นะครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับ มาชมฟอร์มของเพิ่นนะครับผมสามต้นก็จริงนะครับแต่ว่าฟอร์มใหญ่มากๆเลยนะครับสำหรับกระถางนี้ถ้าท่านใดชอบแบบไม้ใบใหญ่ๆนะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่ใบใหญ่และก็กัดสีสวยแล้วนะครับผมสำหรับบอนสีไก่ราชาวดีนะครับ ก่อนที่จะไปรับชม ฟอร์มกอนะครับผมมาเบิ่งต้นเดี่ยวๆกันก่อนนะครับอันนี้คือบอนสีพรพระศิวะที่เป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมท่านใดที่อยากได้ต้นใหญ่ๆก็มีกระถางนี้นะครับเวลาเพิ่นใบใหญ่แล้วลายขอบเพิ่นจะขึ้นสวยมากๆเลยนะครับตรง ขอบใบของเพิ่นนะครับผมสำหรับกระถางนี้นะครับเป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ใหญ่กว่ากระถางแรกที่นำเสนอก่อนหน้านี้นะครับกระถางนี้นะครับผมจะขายอยู่ที่สามร้อยรวมส่งนะครับอันนี้จะเป็นต้นที่ใหญ่กว่านะครับ นี่ครับกระถางแรกนั่นยังลายบ่ออกนะครับแต่ว่าต้นที่กัดสีสวยนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์แล้วนะครับผมกัดสีออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับสำหรับ บอนสีพรพระศิวะเป็นบอนตัวหนึ่งค่อนข้างที่จะหายากนะครับผมหลายท่านก็อยากจะสะสมนะครับผมถ้ากอใหญ่ๆราคาแพงมากๆเลยนะครับสำหรับบอนตัวนี้นะครับผมอันนี้ก็เอาแยกนอมาแบ่งกันแบ่งสองกระถางนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ มาชมกันต่อที่บอนสีที่หายากเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เป็นบอนสายดุดันนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบบอนสียักษ์สัทธาสูรนะครับต้นนี้นะครับผมเป็นต้นไส้แม่พันธุ์แล้วนะครับผมแล้วก็มีการกัดสีมาเรื่อยๆแล้วนะครับผมยักษ์สัทธาสูรกระถางนี่นะครับได้ห้าต้นเลยนะครับผมท่านใดที่ชอบแบบฟอร์มกอนะครับผม สำหรับกระถางนี่นะครับผมมีทั้งหมดห้าต้นนะครับมีแต่ห้าต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับเป็นบอนที่มีหัวนะครับผมไอ้ที่อยากเอาไปแยกไปขยายพันธุ์นะครับ มีห้าต้นเลยนะครับซื้อไปกระถางเดียวก็คุ้มเลยนะครับทำสวนได้เลยนะครับผม บอนสียักษ์สถาสูรกระถางนี่ได้ห้าต้นจะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับตกต้นละร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองอันนี้เป็นราคาที่รวมส่งแล้วนะจัดส่งแบบตะกร้าให้อย่างดีเลยนะครับสำหรับไม้ที่ฟอร์มใหญ่ๆ ไซส์แม่พันธุ์แบบนี้นะครับ มาชมบอนตัวนี้นะครับผมบอนตัวนี้อยู่ในตับสามก๊กนะครับผมคือบอนสีสุมาอี้นะครับผมสุมาอี้นี้เป็นผู้ที่ฉลาดหลักแหลมและก็เป็นคู่ปรับตลอดกาลของอาจารย์ขงเบ้งนั่นเองนะครับผมท่านท่านใดที่ชอบตระกูลตับ สามก๊กนะครับผมต้นนี้ก็ควรมีไว้สักกระถางนะครับ กระถางนี้นะครับผมมีถึงห้าต้นเลยนะครับผมแล้วก็เป็นต้นไซส์แม่พันธุ์ที่กัดสีสวยแล้วนะครับผม นี่ครับไม้ตัวนี้เป็นใบที่แข็งนะครับผมแล้วก็ก้านของเพิ่นก็แข็งนะครับเป็นไม้ที่แข็งแรงที่เลี้ยงง่ายนะครับผมน่าปลูกมากๆเลยนะครับผมท่านใดที่ชอบกระถางนี้นะครับมีอยู่ห้าต้นนะครับบอนสีสุมาอี้กระถางนี้เป็นไม้ที่หายากนะครับผมเนาะทางสวนก็มีกระถางเดียวเท่านี้นะครับบ่ได้ทำการแยกหน่อไว้นะครับกระถางนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับยกให้ไปทั้งกอแบบนี้ไปทำการขยายพันธุ์หรือว่าไปแยกหน่อได้เลยนะครับสำหรับท่านใดที่ชอบไม้โบราณนะครับ มีบอนสีสุมาอี้แล้วนะครับผมเนาะ มาเบิ่งบอนตัวนี้กันนะครับผมนี่ก็คืออาจารย์ฮกหลงนะครับผมแห่งเขางูลังกังนะครับผมอันนี้ก็คือฉายาของท่านก็คือขงเบ้งนะครับคู่ปรับตลอดกาลของอ่าสุมาอี้นั่นเองนะครับผมเป็นผู้ที่มีความฉลาดหลักแหลมทั้งคู่นะครับผมเนาะเป็นชื่ออ่าในตับสามก๊ก นั่นเองนะครับผมตัวนี้นะครับผมเป็นบอนบ้านๆนะครับผมค่อนข้างที่จะสวยนะครับเวลาเพิ่นกัดสีแล้วนะครับผมอันนี้นะครับผมเป็นบอนที่หาได้ทั่วไปก็จริงนะครับผมแต่ว่าท่านใดที่อยากเลี้ยงให้มีการกัดสีสวยแบบนี้นะครับผมก็ต้องใช้เวลาปีถึงปีกว่าเลยนะครับผมหรือว่าบางท่านนั้นเลี้ยงปีหนึ่งกับโบโตก็มีเด้อครับผมท่านฉะนั้นถ้าท่านใดที่ชอบแบบเป็นสีชมพูที่กัดสีเลยนะครับผมวันนี้จะคัดเลือกกระถางนี้มาให้นะครับเป็นกระถางค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับสำหรับกระถางนี้นะครับมีความพิเศษตรงที่ได้หลายต้นมากๆเลยนะครับผมแล้วก็แต่ละใบของเพิ่นนะครับกัดสีชมพูเกือบทุกใบเลยนะครับผมกระถางนี้นะครับผมได้หลายต้นมากๆเลยนะครับ บอนสีกระถางนี่นะครับผมถ้านับรวมหน่อรวมต้นทั้งหมดนะครับผมประมาณสามสิบกว่าต้นเลยนะครับผมท่านใดที่ชอบจำนวนต้นเยอะๆนะครับผมนี่ครับเยอะมากๆเลยนะครับผมสำหรับหน่อเพิ่นนะครับผม บอนสีฮกหลงกระถางนี้นะครับผมได้จำนวนต้นเยอะจะขายอยู่ที่แปดร้อยรวมส่งนะครับผม นี่เป็นกอใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผมกัดสีสวยๆเลยนะครับ อันนี้สำหรับกอใหญ่ๆนะครับผมก็ ค่อนข้างที่จะใช้เวลานานนะครับก็เลยนานๆมาแบ่งทีนะครับ มาต่อกันที่ไม้หายากตัวนี้กันนะครับผมอันนี้คือบอนสีตระกูลฮกหลงนะครับแต่ว่าอยู่ในคนละตับนะครับผมอันนี้คือบอนสีเลืองลาหุนนะครับที่ยังกัดสีโบมดนั่นเองนะครับผมทุกท่านตอนนี้เพิ่นกำลังไล่กัดสีเป็นเม็ดๆมาแบบนี้เลยนะครับผมแล้วเพิ่นจะเปิดหน้ากระจายนะครับผมกัดมาตรงบริเวณหูนะครับผมข้อพิเศษของกระถางนี่นะครับผมตรงที่ได้จำนวนต้นหลายนะครับผมครับเนื่องจากตัวที่กัดสีเมื่อวานนี้ที่ผมลงคลิปนะครับผมลูกค้ารับไปเกือบทั้งหมดเลยนะครับมีกระถางนี่นะครับมาแบ่งมือนี้นะครับ ความพิเศษของกระถางนี่นะครับผมได้ถึงสิบกว่าต้นเลยนะครับผมทุกท่านนี่เยอะมากๆเลยนะครับสำหรับหน่อเพิ่นนะครับท่านใดที่จะเอาไปแยกเป็นสองกอก็ได้เด้อครับผมสำหรับกระถางนี่นะครับกระถางนี่ได้จำนวนต้นเยอะ จะขายอยู่ที่หกร้อยรวมส่งนะครับผมตอนนี้นะครับเนื่องจากที่ผมทำคลิปก่อนหน้านี้ลูกค้าเพิ่นรับไปหมดเลยนะครับผมท่านอ่ะเอาเป็นว่าเป็นว่าให้ท่านไปขยับกระถางขึ้นเองแล้วก็ให้ปรุงดินดีๆเด้อครับผมท่านจักน้อยเพิ่นก็จะกัดสีไล่ไปเรื่อยนะครับผมใช้ฝีมือเนี่ยจักน้อยนึงนะครับผมสำหรับบอนสีตัวนี้เป็นบอนที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะครับผมเนื่องจากถ้าท่านใดที่เลี้ยงได้สวยนั่นก็คือเป็นคนที่มีฝีมือดีนั่นเองนะครับผมทุกท่านอันเทวดาประจำเสาเรือนนะครับผม มีความเชื่อว่าท่านใดที่ปลูกไว้ก็จะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขนั่นเองนะครับเพราะว่าเป็นชื่อของเทวดาเป็นชื่อมงคลนะครับ สำหรับมื้อนี้นะครับผมขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับท่านใดที่มารับชมใหม่ก็ติดตามไว้เด้อครับผมทุกท่านจะมีบอนสีมาให้ทุกท่านนั้นได้เลือกได้หาได้รับไปเลี้ยงต่อเรื่อยๆนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์และอุดหนุนเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับ